ครับ สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ 30 พฤศจิกายนครับ ก็มาดูสภาพน้ำท่วมครับ หลังจากที่เมื่อวาน วันที่ 29 ฝนตกทั้งวัน แล้วก็เมื่อคืนทั้งคืน ณ ปัจจุบันนี้ครับก็ มาอีกแล้ว ท่วมล้นอีกแล้ว อันนี้ก็ต้นอันเฉาเว่ย ดินมันซุยแล้วก็ล้มลง สภาพ บ่อปลา ครั้งที่แล้วไป ครั้งที่นี้ ก็จะไป จะมีเหลือไปสักเท่าไหร่ ห่วงเลยทุเรียนต้นนี้นะครับ ท่วมมากๆก็มีผลกระทบแน่นอน มะพร้าวนี่ชอบไม่เป็นไร ครับนี่คือสภาพหน้าบ้านครับต้นมะม่วงหน้าบ้าน ตอนนี้ก็ ระดับน้ำก็ประมาณ ที่ผมเดินอยู่เนี่ยก็ประมาณสัก20 เซนนะครับ ติดขอบ นอกน้ำ มาจากโน้นครับ ซึ่งหลัง สวนยางนั้นไปแล้วจะเป็นคลองครับน้ำล้นคลองขึ้นมา ทุเรียนก็กำลังงามอยู่ เจอฝนเจอน้ำเที่ยวนี้ก็ น่าเป็นห่วง เนี่ยน้ำล้นมา อย่างบ่อเนี่ยครับ เต็มบ่ออีกแล้วแต่ปลานี่ไม่มีแล้ว ออกมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วละ เนี่ย ทางเข้าบ้านที่ผมเดินอยู่ประมาณ30 เซนติเมตร น้ำล้นมาจากคลอง กำลังจะล้นถนนอีกแล้ว น้ำมาจากทางนี้ เนี่ยไหลมาเงี้ย น้ำมาจากด้านหลังเข้ามาทางป่ายางเนี่ย จะพามาดู เพราะด้านหลังนี่ หลังสวนยางนี่จะเป็นคลอง หลังสวนยางแล้วนะ ห่างไปประมาณสัก200 เมตรตรงนั้นนะ จะเป็นคลองเรื่องน้ำล้นคลองออกมา พอน้ำล้นคลองออกมาแล้วก็มาข้าม ถนนซอยบริเวณหลังด้านนี้ แล้วก็ไหลเข้ามา สู่ทุ่ง เหมือนกับว่าทำให้สวนผมนี้เป็นที่แก้มลิงรับน้ำไปซะแล้ว เนี่ยครับบ่าล้นมาล้นถนนตรงนี้ แล้วเข้าไปในสวนนั้น แล้วก็เข้าไปหน้าบ้าน มาเขาไม่ไปไหนอีกก็ไหลลงคลองอีก คงจะเป็นช่วงน้ำทะเลหนุนนะ ป่ายางเรามีแต่น้ำ
น้ำเล่
ฮะ
น้ำเล่นู้น
ใช่
น้ำเล่กามาแล้ว
<laughs> เนี่ยน้ำไหลเดี๋ยวจะพาไปดู ที่ มันล้นคลองสายใหญ่ออกมา มาสู่ ลำคลองเดิม คลองสายเล็ก นั่นก็ อย่างที่เห็นนะครับ ดังลั่นอยู่เนี่ย เนี่ยครับน้ำล้น ด้านหลังเนี่ยเป็นคลองสายใหญ่ ล้นคลองสายใหญ่ก็ระบายสู่คลองสายเล็ก ครับ น้ำแรงมาก เนี่ยครับน้ำมาวนที่ท่อ แล้วก็เซาะถนนกันมาเนี่ย เดี๋ยวคิดว่าไอ้คอสะพานตรงนี้ น่าจะขาดอีกแล้ว ก็หนักๆก็ทุกวันทุกวันนะ เพราะตรงนี้มันแคบเกินไป พอไปขุดออกแล้วก็น้ำจะวน เห็นไหม น้ำจะวนย้อนกลับมาเนี่ย แล้วก็มาปะทะกันตรงนี้แล้วก็วนเซาะเข้าไปตรงนั้น เป็นสาเหตุให้คอสะพานขาดอ่ะ ก็ตกไปแล้ว เนี่ย ดู รถเข้ามา น้ำมาจากทางนี้ อันนี้เป็นคลองสายเล็ก หลังนี้ไปประมาณ100 เมตรเป็นคลองสายใหญ่ ตอนนี้ก็ไหลออกสู่ทะเล น้ำทะเลคงหนุนนี่แหละ ช่วงต้นเดือนธันวาเนี่ย น้ำจะหนุนเข้ามาทุกปีครับเพราะน้ำทะเลหลวงจะหนุนแล้วก็ทำให้การระบายน้ำจะลำบาก เนื่องน้ำกำลังจะข้ามถนนอีกแล้ว ซึ่งเพิ่งแห้งไปเมื่อวานวันซืนนี่เองก็มาละลอกใหม่อีกแล้ว ภัยธรรมชาติก็แบบนี้ครับ อยู่กับมันให้ได้ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ